หน่วยการเรียนเรื่องบ้านของเรา สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เจอกับคุณครูออนอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่องบ้านของเรานะคะ ค่ะ ในวันนี้ครูออนมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ คำคล้องจอง นี่คือบ้านค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ ท่องคำคล้องจองตามคุณครูออนหนึ่งรอบนะคะ นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะ เรามาใส่ท่าทางประกอบคำคล้องจองไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ บ้านเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่กันแดดกันฝน และเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเราใช่ไหมคะเด็กๆ เราทุกคนจำเป็นต้องมีบ้านเพื่ออยู่อาศัยนะคะ วันนี้คุณครูออนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับบ้านแบบต่างๆกันนะคะ ค่ะ เรามาเรียนรู้ลักษณะของบ้านที่เด็กๆเห็นคือบ้านเดี่ยวที่มีลักษณะเป็นบ้านสองชั้นนะคะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวที่มีลักษณะเป็นชั้นเดียวแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นบ้านตึกนะคะเด็กๆ จะมีลักษณะเป็นชั้นนะคะ มีตั้งแต่สองชั้น สามชั้น สี่ชั้นขึ้นไปนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นบ้านไม้นะคะเด็กๆ วัสดุที่ใช้ทำก็คือไม้นะคะ จะสามารถนำมาสร้างบ้านได้อย่างสวยงามนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นบ้านปูนนะคะเด็กๆ จะมีลักษณะทั้งที่เป็นชั้นเดียวนะคะ หรือว่าจะเป็นสองชั้นก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้บูรณาการกันนะคะ วันนี้ครูออนนะคะ จะมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ครูออนมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆนะคะ คำว่าบ้าน ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะบอใบไม้นะคะ บอใบไม้ออกเสียงบอนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกันนะคะ บออานอบานไม่โทบ้าน อีกครั้งหนึ่งนะคะ บออานอบานไม่โทบ้าน ค่ะ นอกจากมีคำในภาษาไทยแล้วก็ยังมีคำในภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้คำว่า house นะคะ house แปลว่าบ้านนะคะ house ขึ้นต้นด้วยอักษร H นะคะเด็กๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ H นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกันนะคะเด็กๆ คำว่า house มีตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไรบ้างนะคะ H O U S E house อีกครั้งหนึ่งนะคะ H O U S E house แปลว่าบ้านนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ อย่าลืมจดจำตัวพยัญชนะไทย และอักษรภาษาอังกฤษให้แม่นยำนะคะ ค่ะเด็กๆ คะ หยิบหนังสือเล่มสีชมพูขึ้นมานะคะ เป็นหนังสือเสริมประสบการณ์นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูออนจะพาเด็กๆนะคะ ทำแบบฝึกหัดในเล่มนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดของวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ เรื่องบ้านนะคะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ประกอบไปด้วยห้องต่างๆ เช่น ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำ เป็นต้นนะคะ ซึ่งในบ้านจะมีสมาชิกในครอบครัว อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ ได้แก่ พ่อ แม่ ลูก ค่ะ วันนี้ครูออนนะคะ จะให้เด็กๆระบายสีภาพบ้านและคนสมาชิกในครอบครัวนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูออนจะสอนให้เด็กระบายสีภาพสมาชิกในครอบครัวก่อนนะคะ เด็กๆค่ะ สมาชิกในครอบครัวมีใครบ้างคะ มีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีพี่ แล้วก็มีน้องใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาระบายสีกันนะคะ เด็กๆ ก็เช่นเคยนะคะ ครูออนจะสอนให้เด็กๆนะคะ ระบายสีโดยแยกเป็นส่วนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเด็กจะระบายสีผมนะคะ ก็ให้เริ่มต้นระบายสีผมก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วค่อยมาระบายเสื้อผ้านะคะ อ่า อันนี้เราก็จะระบายผมนะคะ เด็กๆ ระบายไปเลยค่ะ จับสีเทียนให้ถูกวิธีนะคะ เด็กๆ จับให้แน่นนะคะ เพื่อการบังคับทิศทางของสีนะคะ เวลาระบายสีกระจายสีให้ทั่วพื้นที่ที่เราต้องการระบายนะคะ เด็กๆ ค่ะ แล้วก็จะระบายไปนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ครูออนจะใช้สีดำนะคะ เด็กๆ แบล็กสีดำนะคะ ในการระบายเส้นผมนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นผมของคุณพ่อนะคะ ครูออนเริ่มระบายที่คุณพ่อก่อนเป็นคนแรกนะคะ เด็กๆ แล้วก็ระบายไปนะคะ ให้ครบนะคะ ค่ะเด็กๆคะนี่คือภาพที่คุณครูระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆอย่าลืมไประบายสีภาพสมาชิกในครอบครัวและภาพบ้านให้สวยงามนะคะ คุณครูออนครูอุ้มรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้แบบฝึกหัดของครูออนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือพร้อมกันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดอ่านภาษาไทยขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้ครูออนจะสอนเด็กๆนะคะ อ่านหนังสือไปพร้อมๆกับคุณครูออนเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาอ่านตัวพยัญชนะไทยไปพร้อมกันนะคะ เด็กๆมองไปที่พยัญชนะตอเต่านะคะ อ่านตามคุณครูออนนะคะ ตอเต่า อ่านออกเสียงว่า ตอเต่า ถอถุง อ่านออกเสียงว่า ถอถุง ทอทหาร อ่านออกเสียงว่า ทอทหาร ทอธง อ่านออกเสียงว่า ทอธง เดี๋ยวเรามาอ่านเป็นตัวพยัญชนะไปพร้อมกับครูออนอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง ค่ะเด็กๆ อย่าลืมไปจดจำตัวพยัญชนะไทยและภาพให้แม่นยำนะคะ ในวันนี้คุณครูขอจบการอ่านไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ